ช้างกูอยู่ไหนอะชืบชืบชืบอ่ะกระโดดตีลังกาโดยใช้ช้างอ่ะเป็นยังไงหนูเท่ไหมจ๊ะ เขมรจำและนำไปใช้นะจ๊ะอะเฮ้อ
Two thousand years later.
ช้างหนูอยู่ไหนช้างหนูอยู่ไหนแล้วช้างหนูอยู่ไหน <laughs> ช้างหนูอยู่ไหนเนี่ยหนูอยากตีลังกาหนูอยากเหมือนจาพนม <laughs> แต่ช้างหนูอยู่ไหนมึงก็ดันกูจังเลยถามกูยังว่ากูอยากขึ้นหรือเปล่ามึงก็รีบรีบถ่ายสักทีดิ <laughs> ช้างกูอยู่ไหน <laughs> จาพนมมันตีลังกาได้ยังไงวะกูแค่โยกกูก็เหนื่อยแล้วช้างกูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไหวก็ลงมาเซ
<laughs> แล้วไม่บอกกูให้ลงได้กูก็โยกตั้งนาน
กอบทุกดอกแล้วบอกว่าโบกตอเป็น original มวยไทย แบบเบอ โซเชียลเม่นเขมมินิปร๊ะ มรึกขยือ
พัมพะรัมพัมพัมพามนี่ห่าวท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
เม่นเฮาท่านผู้ชม
เมนเฮามานี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโซเชียลเหม็นเค็มมินิปร๊ะอนะจ๊ะเป็นรายการที่รวบรวมเรื่องของประเทศข้างบ้านที่เป็นเรื่องบ้าบอคอแตกมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังกันนะนะ
เออว่าแต่จอร์จวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่อง เป็นบรรยากาศงานเก็บตกของตรุษจีนเขมรนะนะต่อจาก อี พี ที่แล้วว่างานตรุษจีนในประเทศเขมรนั้นเขาทำอะไรบ้างอะนะ
ตรุษจีนประเทศเขมรมันยังไม่จบอีกแล้ววะ
งานตรุษจีนในประเทศเขมรนั้นไม่ได้มีแค่ชาวบ้านเท่านั้นที่ไหว้เจ้ากัน แต่เราประชาชนในประเทศเขมรก็ได้จ้างคณะสิงโตมาคารวะขอพรพระสงฆ์ด้วย ส่วนพระสงฆ์เขมรนั้นก็ให้พรแก่คณะสิงโตที่มาไหว้พระอีกทีหนึ่งต่างคนไหว้กันไปไหว้กันมาถือว่าเจ้าหายกันนะจ๊ะ
เออทำไมสิงโตมันเห่าเหมือนหมาเลยวะ
นั่นมันเสียงมาวัดเพ่
เอาล่ะโทษโทษ เออตรุษจีนมันเกี่ยวอะไรกับพระวะหรือว่าพระสงฆ์เขมรเป็นพระจีนวะ
มันน่าจะเป็นประเพณีมั่วนิ่มเขมรโบราณเพ่ผสมมั่วซั่วเตอเรงนี่เดี๋ยวก็ออกมาเป็นวัฒนธรรมเขมรเองละเพ่ หรือประเพณีการไหว้เจ้าของเขมรโบราณที่ลูกหลานเขมรรุ่นใหม่นั้นรู้สึกงงงแล้วก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมในวันตรุษจีนของเขมรเรานั้นต้องมานั่งเผากระดาษเงินกระดาษทองหรือว่าเป็นสิ่งของต่างๆที่เป็นกระดาษเขาเรียกว่าเผากงเต็กไม่ใช่หรือ แล้วการเผากงเต็กนั่นเขาเผากันในงานศพไม่ใช่หรือ หรือการเผากงเต็ก กระดาษเงิน กระดาษทอง หรือว่าอะไรก็ตาม เขาเผากันนอกบ้านไม่ใช่หรือ แล้วแม่ของฉันนั้นจะทำพิธีเผากระดาษในบ้านไปเพื่ออะไร ถ้าไฟไหม้บ้านขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ แล้วถ้าไฟไหม้บ้านหมดแล้ว แล้วเหล่านั้นจะไปอยู่ไหนกัน บ้าบอ
ឆ្នាំក្រោយបើមានដាក់ជ្រូកខ្វៃឯង។
ឆ្នាំក្រោយបើនិយាយថាឲ្យត្រូវប៉ាន់ដីឲ្យដាក់ខ្វាយហើយបើថាត្រូវប៉ាន់ដីមានអាមន់ប៉ុណ្ណឹង។
เป็นไง เจอมนุษย์แม่เขมรเข้าไป งงละสิ เข้าไม่เผาบ้านมึง ส่งให้กับบรรพบุรุษก็ดีขนาดไหนละ มึงเกิดมาเป็นคนเขมรแล้ว ก็ต้องรับเรื่องบ้าบอคอแตกในประเทศเขมรให้ได้ เข้าใจไหมโน่ เพราะนี้มันคือตรุษจีนเขมร
แล้วในวันตรุษจีนในประเทศเขมรก็ได้มีพิธีกรรมหนึ่งที่งงมากเลยนะ ที่คนเขมรนั้นได้บอกว่าพิธีกรรมนี้คือการทำพิธีไหว้บวงสรวงให้กับพระชัยวรมัน โดยที่พวกเขานั้นก็ไม่ได้บอกว่าพระชัยวรมันที่เท่าไหร่นะ พวกเขาบอกแค่ว่ามันเป็นงานพิธีวันเกิดของพระชัยวรมันท่านเอง ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนั้นก็คือพิธี Happy Birthday to พระชัยวรมันในวันตรุษจีนนั่นเอง
ឧកាសៈឧកាសៈឧកាសៈស្រីមង្គលាវន្ទាហੰ។
อุกาอุกะ อุกาอุกะ วันเกิดพระชัยวรมัน ในวันตรุษจีน มึงบ้าไปแล้วกระมัง
แล้วที่สำคัญในงานนี้จัดที่สหรัฐด้วยนะจ๊ะ
พิธีกรรมมัวซัวโตเล่ง มีแต่คนเขมรเท่านั้นแหละที่ทำอะไรบ้าๆบอๆแบบเนี้ย คนชนชาติอะไรก็ไม่รู้ อยู่ที่ไหนก็บ้าที่นั่น ซี่ธัญญาก็เอาไม่อยู่ บ้าบอ
ส่วนในวันตรุษจีนนั้นสถานที่ปราสาทในนครวัดก็ไม่รอดเหมือนกัน โดยผู้คนในประเทศเขมรร่วมกันใส่ชุดแดง แล้วก็ได้นำธูปแดงที่ไหว้ในงานตรุษจีน คนเขมรบางคนถึงขั้นนำสิ่งของผลไม้ หัวหมู หรือว่าสิ่งของต่างๆ จะมาตั้งโต๊ะไหว้นครวัดกันเลยทีเดียว แต่เจ้าหน้าที่นครวัดนั้นก็ได้ห้ามไม่ให้เอามาตั้งกราบไหว้ในนครวัดนะนะ ทำให้คนเขมรที่อยากเข้ามากราบไหว้ในนครวัดในวันตรุษจีนทำได้แค่นำธูปมากราบไหว้ในนครวัดได้แค่นั้นนะนะ
มันทำอะไรของมันวะ
คนเขมรบางคนถึงขั้นหลอนแล้วก็บอกว่าเทวดาจากประเทศจีน ถ้าแปลภาษาไทยก็ประมาณว่าเทพเจ้าจากประเทศจีนนะนะ กับเทวดาที่คุ้มครองในประเทศเขมรนั้นเป็นพี่เป็นน้องเป็นสหายกันมานานแล้ว
ฮะ
ดังเฉกเช่นตอนนี้ที่คนจีนแล้วก็คนเขมรนั้นเป็นพี่เป็นน้องอยู่ร่วมกันในดินแดนแห่งนี้
เป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้หรือเปล่าเอาดีๆ
แล้วสถานที่ในนครวัดนั้นก็เป็นสถานที่ที่เทพจากประเทศจีนแล้วก็เทพเขมรนั้นได้พบปะกันทำให้นครวัดแห่งนี้ในวันตรุษจีนจะศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะมีเทพเทวดาจากประเทศจีนมาเยือนในนครวัดในวันนี้
มึงก็สั่นห้าล่อนดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนครวัดเนาะบ้าบอ
ส่วนผู้คนเขมรที่มีความรู้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้เลยที่พวกเขามาเที่ยวนครวัดนั้นก็เพราะว่าวันเที่ยวในวันตรุษจีนนั้นไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็เลยมาเที่ยวที่นครวัดนั่นเอง
ถ้าตำนานเทพจีนกับเทพเขมรเป็นเพื่อนกันจะทำยังไงวะ
ถ้าเป็นเพื่อนกันก็ไม่ต้องจ่ายหนี้ก็ได้นี่
แล้วถ้าเทพจีนมาที่เขมรแล้วมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะทำยังไงวะ
เดี๋ยวท่านเง็กเซียนในประเทศจีนเขาก็จัดการเองละเพ่พี่เหมียวไม่ต้องไปคิดมากอะไรหรอกนี่ แล้วเรื่องความเชื่อในวันตรุษจีนในประเทศเขมรนั้นยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณเอากิ่งส้มผลส้มเอามาพันไว้กับต้นอ้อยแล้วก็พันด้วยเชือกหรือผ้าสีแดงและเอาไปถวายเทพจีนมันจะทำให้ครอบครัวเกิดความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง
ถ้าอยากเกิดความร่มเย็นทำไมไม่ถวายร่มวะ
พี่เหมียวก็แปลกนี่ถ้างั้นถ้าอยากให้การงานราบรื่นไม่ต้องไปถวายสไลเดอร์เหรอเพ่ อันนี้จอร์จก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันแปลได้แบบนี้ก็เลยพูดไปแบบนั้นนะนะ
เออโอเคกูขอโทษ
และในคืนวันฉลองวันตรุษจีนในประเทศเขมรก็ยังมีคนเขมรที่ฉลองจนสติสตังนั้นหลุดไปหมดแล้วโดยที่เขานั้นจะปั่นจักรยานไปซื้อเบียร์ให้เพื่อนแต่ปั่นเท่าไรมันก็ไม่ไปสักทีนะจักรยานน่ะ
เออกูละสงสัยจริงๆ
สงสัยว่าทำไมถึงนอนปั่นจักรยานหรอเพ่
เฮ้อกูแค่สงสัยว่าสภาพแบบนี้มีเพื่อนคบได้ไงวะเมาและหลุดถึงขนาดนี้บ้าบอ
และเรื่องที่คนเขมรนั้นชอบที่สุดในวันตรุษจีนนั้นก็คือการที่พวกเขานั้นได้สืบสานประเพณีอังกอร์โบราณนั่นก็คือ การไปรับของฟรีที่อิ่มจังตังอยู่ครบเขมรโบราณนั่นเอง ทั้งที่ก่อนหน้านี้นั้นคนเขมรได้บอกว่าเราผู้คนเขมรที่ไปทำกิจกรรมในวันตรุษจีนคือคนที่ไม่รักประเทศชาติเขมรเป็นผู้ที่ทรยศบ้านเกิดเมืองนอนแต่พอบริษัทใหญ่ๆในประเทศเขมรเปิดบริษัทแจกทานให้กับประชาชนในประเทศเขมรเนื่องในวันตรุษจีนเราคนเขมรที่เกลียดคนจีนไม่ชอบประเทศจีนไม่ชอบวันตรุษจีนมีความรักชาติเขมรที่สูงกลับไปเดินรับของแจกในวันตรุษจีนซะงั้นเป็นประเทศที่ความคิดงงงวยสิ้นดี
ไม่ชอบวันตรุษจีน แต่ไปรับของฟรีในวันตรุษจีน ส้มแล้วก็เป็นประเทศที่ย้อนแย้ง ปากย่าง ใจย่าง ทำอีกอย่าง แห่งอาเซียน แบบเบอ
และนี่ก็คือชุดอาตีอาหมวยขมวยแค ที่เป็นเสื้อผ้าจีนทรงเชงเขมรโบราณนั่นเอง
วันตรุษจีน เขมรก็ขอจีนด้วย วัดซัน เออ ว่าแต่อาตี้อาหมวย ประเทศจีนตอนไหนวะ หน้าตาแบบนี้
จีนตอนเขมรเพ่ และนี่คือ เอ็ม วี เพลงเขมรในวันตรุษจีนนั่นเอง
យចិនខ្ញុំមកដល់ហើយដល់ក្រៅអរបង។
เออ มึงจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม คนจีนเนี่ย เพลงเขมร หน้าเขมร แต่ใส่ชุดจีน นี่สินะ ที่เขาเรียกว่า แฟชั่นไชน่า เมียงประ แบบบอ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในวันตรุษจีน นั่นก็คืออาหมวยสาวแว่นกับแตะเอียของเขาที่ในวันตรุษจีนนั้นต้องมีสิ่งอะไรแบบนี้ด้วยนะ
แวว สนใจหนุ่มแมวเป้า ตัวลายๆ อย่างพี่ไหมจ๊ะ
ใจเย็นเพ่ แต่พอมาดูเงินแตะเอียในประเทศเขมรดีๆ ทำไมแบงค์นั้นมันดูซีดจัง มันจะเป็นเงินกงเต็กหรือเปล่านะ
จะแบ่งกงเต็กอะไร พี่ก็ไม่สน ขอแค่ใจเราตรงกัน ก็พอแล้ว โอ้เธอ แบ่งปลอมหรือเปล่าวะเนี่ย แม่บอ
จากอาหมวยเขมรย้ายมาที่อาตีเขมรกับชุดเชิดสิงโตสุดหล่อของเขามาโชว์ความหล่อในวันตรุษจีน ให้สาวๆดินแดนเมียงพระนั้นได้กรี๊ดกัน แล้วก็ประกาศให้โลกนั้นได้รับรู้ว่าหนุ่มเขมรของเรานั้นหล่อแค่ไหนอ่ะเออ
ปูนพร้อมก็สุดหล่อพร้อมหรือยัง ถ่ายแบบเสร็จแล้ว มึงไปเทคานด้วยเด้อ เพื่อนๆรออยู่ สุดหล่อจะรู้บ้างหรือเปล่า แม่เบอ
จากอาหมวยเขมร อาตีเขมร มารวมเป็นอาหมวยตีเขมร หรือว่าอะมวยคีเขมร ก็ขอก่อกระแสวันตรุษจีนด้วยนะจ๊ะ
อะไรคืออมวยคีวะ
ก็เอาอาตีอาหมวยมารวมกันไงเพ่
เลยออกมาเป็นอมวยคี
ก็ประมาณนั้นเพ่ ต่อมาก็เป็นเรื่องของไหว้ในวันตรุษจีนเขมรว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยอ่ะ อย่างแรกคือเงินม้วนเขมร
เออ อันนี้คงไม่น่าใช้ของกินละมั้ง
ใครจะบ้าไปกินกระดาษล่ะเพ่บ้าบอ อันนี้เหล่าคนเขมรน่าจะเอาไปเผากันนะนะ
โอ้โห คนเขมรรวยแฮะ เอาแบงค์มาเผาเฉย
มันแบงค์ปลอมเพ่
อ้าว มึงไม่รู้อะไรซะแล้ว เงินเขมรบางแบงค์ แบงค์กงเต็กยังแพงไปอีก แบงค์เขมรบางแบงค์เทียบกับเงินไทยยังไม่ถึงสลึงเลย ทำให้คนเขมร มึงจะเผาแบงค์จริง หรือว่าแบงค์ปลอม ค่าก็เท่ากันแหละ แม่เบอ
ต่อมาก็คือแท่งเงิน แท่งทองกระดาษเขมรโบราณ
เออ วันตรุษจีนเขาเผาอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ กูไม่มีความรู้เลยนะเนี่ย
อาจจะมีก็ได้เพ่แต่เรามองไม่เห็นเองนี่ ต่อมาก็คืออาหารในการไหว้ตรุษจีนในประเทศเขมร นั่นก็คือหอยแครงลวก
เฮ้อเฮ้อเทพเจ้า แงะหอยแครงกันตาเลือกเลยมึง
ต่อมาก็คือเมนูหมึกย่างเขมร
นี่มันไหว้เจ้า หรือว่าไหว้นางเงือกวะเนี่ย มีแต่อาหารทะเล
ต่อมาสิ่งของที่ขาดไม่ได้ในพิธีการไหว้ตรุษจีนในประเทศเขมร นั่นก็คือฟองฟูฟูเขมรนั่นเอง
โอ้โห อันนี้ดีเลยแฮะ พอเทพเจ้าเขมรดื่มแล้ว มีลุ้นชิงโชคตรงฝ้าดึง ได้ลุ้นทอง ลุ้นรถ ลุ้นบ้านด้วยเด้อ เพื่อเทพเจ้าในประเทศเขมรจะตั้งตัวรวยกับเข้าบ้าง อะไรคือวันตรุษจีน วันตรุษจีนคืออะไร คนเขมรไม่สนใจหรอก เขมรสนใจแค่ว่า เข้ามี กูต้องมีบ้าง เข้าทำกัน กูก็ต้องทำบ้าง ข้อเกาะกระแสตรุษจีนด้วยละกัน เขมรไปด้วยเด้อ รอเขมรด้วย